เหตุผลที่คุณทำเงินจากโลกออนไลน์ไม่ได้สักทีนะครับ เพราะว่าคุณหวังพึ่งกระแส กระแสไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook อะไรก็ตามที่เป็นกระแสใหม่ๆ คนจะกระโดดเข้าไปเล่น แล้วคุณจะได้ยินคำว่าแพลตฟอร์มอันดับหนึ่ง อย่าง TikTok ตอนนี้ทุกคนจะบอกแพลตฟอร์มอันดับหนึ่ง แต่ว่าทุกคนกำลังทำคือทำเงินไม่ได้ จริงไหม แต่ฟังโค้ชเยอะ 100 โค้ช 1,000 โค้ชแต่ก็ทำเงินไม่ได้ เพราะคุณหวังพึ่งกระแส กระแสเป็นแบบนี้นะครับ กระแสคือมันขึ้นขึ้นลงลง มันหวังผลไม่ได้ เดี๋ยวกระแสดี เดี๋ยวกระแสตก เดี๋ยวกระแสหาย การทำเงินมันหวังพึ่งกระแสไม่ได้นะครับ เหมือนรอฝนรอฟ้านะ ทีนี้ถ้าเป็น never die เลยก็คือไม่มีวันตายคือการยิง ad โฆษณา เดี๋ยวไปดู ผมจะเอาเรื่องยิง ad โฆษณามาให้ดูตลอดนะครับ ยิง ad โฆษณาไม่ใช่หวังพึ่งแต่ ad ถูกนะ บางครั้งเราก็ไม่เจอ ad ถูก แต่อย่าให้แพงก็พอนะครับ เราต้อง test การยิง ad โฆษณา คือต้อง test ว่าสินค้านี้ รูปนี้วิดีโอเนี่ย มันราคาโอเคไหมดีไหม แบบการตอบรับดีไหม นี่คือการทำโฆษณาอย่างแท้จริง ทุกแพลตฟอร์มครับมียิง ad โฆษณาหมด และทุกแพลตฟอร์มชอบคนจ่ายตังค์ให้แพลตฟอร์มครับ ไม่ชอบคนเล่นฟรีๆเสมอไป เล่นฟรีๆเนี่ย คุณเหมือนไปแข่งกันอะแข่งดวง แข่งดวง แข่งดวงวาสนากันอย่างเดียวเลยนะ อันนี้ ad จากเพจหนึ่งเท่านั้นนะครับ ผมยิงอีกหลายเพจ อันนี้ 94 ข้อความตกข้อความละ 45 บาท อันนี้เป็นธุรกิจประกันชีวิตนะครับ ดังนั้นเนี่ยราคานี้ถือว่ารับได้ เพราะว่าประกันชีวิตเนี่ยมีราคาจากกลางถึงสูงนะครับ ดังนั้น 45 บาทรับได้